วันหนึ่ง เราต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง ที่นี่ไปหมด และข้างหน้าเราคืออะไร ถ้าเราไม่ศึกษาไม่เรียนรู้เนี่ย มันจะเคว้งคว้างคือไม่มีสรณะนั่นเองไม่มีที่พึ่ง ดังนั้นพระผู้มีพระภาคเนี่ยทรงพยายามอธิบายให้เราเนี่ยเข้าใจเพื่อให้เรามีที่พึ่งมีสรณะ มีธรรมอันเป็นเกาะ มีที่ยึดเกาะ นะ นั้นการการมาเข้าใจธรรมะตรงนี้เป็น จัดเป็นความจำเป็นเลย นะ ไม่ไม่ใช่เป็นตัวเลือกของชีวิตเป็นความจำเป็นของชีวิต พระศาสดาจึงบอกว่าเป็นความจำเป็นเร่งด่วนของชีวิตอันดับแรกเลยที่เกิดมา ที่ควรจะรู้ เพราะว่าเด็กก็ตายได้ทารกก็ตายได้วัยรุ่นผู้ใหญ่ตายได้ทุกขณะ ดังนั้นถ้าเกิดเขาตายไปในขณะที่เขายังไม่รู้อริยสัจสี่เนี่ย เขาจะต้อง ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏนี้ อีกตลอดกาลยาวนาน